คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success. The Timeliner รายการที่จะพาย้อนเวลาท่องไปตามเส้นไทม์ไลน์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ได้ความรู้และความสนุกไปตลอดการเดินทางกับ The Timeliner
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Timeliner วันนี้เป็น episode ที่ 21 นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ต่อจากเมื่อ episode ที่แล้ว ที่เราพูดถึงตัว Enigma Machine หรือ Enigma Code นะครับ รหัสลับที่ใช้ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ผมได้พูดถึงเรื่องของ mechanic กลไกต่างๆ แล้วก็ความยากของการที่เราจะ crack ตัว Enigma Code ตัวเนี้ยว่ามันมี possibility มีความน่าจะเป็นอยู่ในระดับที่โอ้โห ใช้เวลาถ้าหากว่าเป็นคนนะครับ ก็คงจะต้องใช้เวลานานยาวนานมาก ในการที่จะค้นหา setting หรือ key ที่จะไขเข้าไปสู่การ crack Enigma ได้ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงอย่างแรกก็คือที่เราติดกันไว้ก็คือเรื่องของจุดอ่อน และวิธีการ crack ของตัว Enigma กันนะครับ เราจะมาเจาะลึกดูเลยว่า อลัน ทูริงและทีมงานแกะรหัสของฝั่งนาซีก็คือ Enigma เนี่ยได้อย่างไร แล้วก็ทำไมนะครับการที่ Enigma ถูก crack ได้เนี่ยนะครับถึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฝ่ายพันธมิตรหรือ Ally เนี่ยมีความได้เปรียบในสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วท้ายที่สุดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชนะสงครามด้วย ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า contribution หรือการของการแก้รหัส Enigma เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยชีวิตผู้คนแล้วก็ลดผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้เนี่ยอย่างมหาศาลเลย และสิ่งที่อลัน ทูริงเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับ มันก็ได้กลายมาเป็นเขาเรียกว่าเป็น predecessor หรือเป็นจุดกำเนิดของสิ่งที่สำคัญอย่างมากต่อมวลมนุษยชาติในเวลาต่อมาก็คือ การถือกำเนิดของเครื่องคอมพิวเตอร์ในเวลาต่อมาด้วย แล้วก็ในช่วงเวลาต่อมาเราก็ยกย่องให้ว่าตรงนั้นน่ะนะครับคือจุดกำเนิดของ AI หรือ Artificial Intelligence อีกด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับฟังกันได้เลยนะครับ อย่างที่ผมได้เล่าไปใน episode ที่แล้วว่า ความยากหรืออุปสรรคในการ crack ตัว Enigma เนี่ยมันคือการหา combination หรือการตั้งค่าของเครื่องที่ถูกต้อง คือถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องนะครับ มีเครื่อง Enigma อยู่กับตัว เราจะต้องหา setting ต้องตั้งค่าทำยังไงก็ได้ ถึงจะ ตั้งค่าได้ถูกต้องตรงกับฝั่งตรงข้าม นะครับ นี่คือ challenge ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะถอดรหัส Enigma ทุกตัวได้เนี่ย เราก็จะรู้ move หรือการเคลื่อนที่การเคลื่อนกำลังพลต่างๆของฝั่งตรงข้าม ซึ่ง combination หรือความเป็นไปได้ของการตั้งเครื่องใช่ไหมฮะ ที่ผมเล่าให้ฟังใน episode ที่แล้ว มันมีจำนวนมากถึง 158 ล้านล้านล้านแบบ เยอะมากนะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้นะ ถ้าหากว่าเราใช้วิธีการเดาสุ่มไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องใช้เวลายาวนานมากนะครับ เป็นหลักหมื่นหลักแสนปี แล้วก็อาจจะทำได้เนี่ยภายในระยะเวลา 1 วันเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ภายในระยะเวลา 1 วัน แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วด้วยว่าตัว Enigma เนี่ยจริงๆแล้วมันมี flaw หรือว่าจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งที่สำคัญ แต่ไม่ได้หมายความว่า มันมีจุดอ่อนแค่จุดเดียวนะครับ มันจริงๆแล้วมันมีจุดอ่อนหลายอย่าง แต่ว่าจุดอ่อนที่สำคัญตัวหนึ่งของ Enigma ก็คือ ตัวหนังสือที่ถูกพิมพ์ในตัว Enigma Code เนี่ยที่ออกมาเป็นโค้ดจะไม่เป็นตัวหนังสือหรือตัวอักษรของตัวมันเอง อย่างเช่นถ้าผมกดตัว T ลงไปในแป้นพิมพ์ของ Enigma Code เนี่ย ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม โค้ดที่ออกมาตัว T จะกลายออกมาเป็นตัวอักษรตัวอื่น แต่จะไม่ใช่ตัว T แน่ๆ 100% นะครับ ตัวอักษรจะไม่ซ้ำ ตัวมันเอง และนี่ก็คือจุดอ่อนของ Enigma ที่ทำให้ Alan Turing เนี่ยที่ทำงานอยู่กับทีมใน Bletchley Park ที่อังกฤษเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นโปรเจกต์ลับนะของฝั่งทีมงานอังกฤษนะครับ ช่วยกัน crack Enigma Code ได้สำเร็จ ขั้นแรกของการแก้ Enigma Code คืออะไรนะครับ เขาจะใช้วิธีการหา plain text plain text คือคำพูดธรรมดาของเราเนี่ยแหละนะครับ เหมือนเวลาเราเขียนจดหมายอย่างเช่น เรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรียนท่านผู้นำฮิตเลอร์อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า หัวของ report ต่างๆ หรือข้อความที่ลงท้าย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอีเมลก็จะเป็นอะไรครับ best regard แล้วก็เป็นชื่อใช่ไหมฮะ มันก็จะมีแบบฟอร์มของมันอยู่ในแต่ละ report อย่างเช่นของเยอรมันก็จะมีรายงานสภาพอากาศประจำวัน ซึ่งก็จะขึ้นต้นด้วยคำที่มันเดาง่ายๆ อย่างเช่นอาจจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า หัวกระดาษว่า weather report หรือว่ารายงานสภาพอากาศอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็คือ Wetterbericht ใช่ไหมเขียนเป็นภาษาเยอรมัน หรือจะเป็นข้อความที่ลงท้ายในแต่ละ report อาจจะลงท้ายว่า อะไร Heil Hitler อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยคือ plain text เราเอา plain text หรือข้อความตรงนี้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับ Enigma Code ที่เราไป intercept หรือไปขโมยมาได้ intercept เนี่ยง่ายมาก คือใช้วิธี intercept ก็คือสัญญาณวิทยุนะครับ อันเนี้ยไม่มีปัญหา เราก็จะได้ Enigma Code มาเซตหนึ่งชุดหนึ่งที่แบบเป็นตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้ Scramble เป็นอ่านไม่ออกนะครับ แต่เราเอาคำตรงนั้นนะครับ มาเรียงเทียบกับ plain text ที่เรารู้ อย่างเช่น Wetterberg อะไรอย่างเงี้ยหรือ Heil Hitler อย่างนี้นะครับ เอามาเทียบกัน สมมุติว่านะครับ เราเทียบ plain text ข้อความปกติกับ Enigma Code เราเทียบกันแล้วเนี่ย เรายึดตัวอักษรใดตัวอักษรหนึ่ง อย่างเช่น ตัว A ในโค้ดมันจะต้องตรงกับตัวอะไรที่อยู่ใน plain text แต่ต้องไม่ซ้ำตัวมันเอง ไม่งั้นจะผิดกฎ ถูกไหมครับ ไม่งั้นมันจะผิดกฎ เราเอาไปเปรียบเทียบปุ๊บ อย่างเช่น เราเปรียบเทียบเรียบร้อยแล้ว โอเค ไม่มีตัวซ้ำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันถูกนะ ถ้าไม่มีตัวซ้ำมันก็อาจจะผิดก็ได้นะครับ แล้วก็เทียบกัน เราหยิบมา 1 คู่นะครับ อย่างเช่นเราหยิบตัวอักษร A N กับ T Thailand A กับ T มาเป็นคู่กัน เราเรียกคู่ตัวอักษรตัวนี้ A กับ T ตัวนี้นะครับว่า looping pair looping pair เนี่ยคือโอเคละ เราเห็นแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เห็นแล้วนะครับว่า A กับ T ต้องคู่กันแน่ ในโค้ด Enigma เรานำคู่นี้นะครับ เราจะเดาแล้วต่อไป ขั้นตอนต่อไปคือเราจะเดาว่านะฮะ T เนี่ย มันเสียบปลั๊กบอร์ดจำปลั๊กบอร์ดได้ไหมที่เป็นปลั๊กที่เราต้องเสียบคู่กันกับตัวอักษรอื่น เพื่อที่จะสลับให้ตัวอักษรมันมีความน่าจะเป็นเยอะขึ้น เราจะเดาว่า T เนี่ยเสียบปลั๊กบอร์ดคู่กันกับตัวอะไรสักตัวหนึ่งสมมุติเป็นตัว M สมมุติเสียบเป็นตัว M เราก็เอาปลั๊กบอร์ดเสียบเข้าไป นั่นแปลว่าถ้าเรากดปุ่มตัว T ลงไปบนเครื่องใช่ไหม ผ่านปลั๊กบอร์ดเนี่ย เราเดาไปที่ตัว M ตัว T ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว M จากตัว M มันจะวิ่งเข้าไปที่โรเตอร์ จำโรเตอร์ได้ไหมที่ผมบอกว่ามันมี 3 อันติดกัน และเราจะต้องเดา position rotor ตรงเนี้ยว่ามันเริ่มต้นที่ position ไหน นี่แหละ เราก็เดาอีกแล้วฮะ มีแต่เดาทั้งนั้นเลย เราก็จะเดานะครับ เดาว่าโรเตอร์เริ่มต้นที่สมมุติอะไรดี position 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มั่วๆไปก่อนนะ position นี้ปุ๊บ ตัว M มันก็จะวิ่งเข้าโรเตอร์เปลี่ยนปุ๊บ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 เปลี่ยนไปประมาณ 5-6 ครั้ง แล้วก็สะท้อนกลับมาเปลี่ยนอีก 2-3 ครั้งใช่ไหมฮะ ออกมากลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ สมมุติเป็นตัว x สมมุติเป็นตัว x พอได้เป็นตัว x ปุ๊บนะครับ ผ่านโรเตอร์มาเป็นตัว x เนี่ย ตัว x สุดท้ายผลลัพธ์จะต้องไปเสียบปลั๊กบอร์ดกับ A อีกรอบหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าเราเดา T คู่กับ A แปลว่าเรากด T เนี่ยจะต้องออก A แต่ว่าตัวอักษรมันผ่านโรเตอร์ไปออกเป็น X ไม่ได้ เราต้องเอา X ไปเสียบกับ A อันนี้ก็คือผลลัพธ์หรือ result จากการเดา เราเดาประมาณ 3-4 อย่างนะฮะ เดาว่า T คู่ A เดาว่าปลั๊กบอร์ดเสียบกันแบบนี้ เดาว่า rotor setting แบบนี้ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็คือ X จะคู่กับ A เราจะทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ โดยใช้สมมุติฐานว่า T เนี่ยจะต้องคู่กับ A และ position rotor จะต้องเป็นแบบนี้แบบเดิม สมมุติว่าถ้ามีตัวซ้ำเราเดาไปเรื่อยๆนะครับ เดาไปเรื่อยๆ เดาไปเรื่อยๆ จนครบหมดแล้ว เกือบจะ10คู่แล้ว แต่ปรากฏว่ามีตัวที่ซ้ำ เช่นตัว T ของเราอะ ตัว T ของเรามันไปโดนตัว B ซ้ำในปลั๊กบอร์ด หมายความว่าสมมุติออกตัว B ปุ๊บเนี่ยจะต้องไปเสียบที่ตัว T พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อไหร่นะครับ เหตุการณ์นี้เราจะเรียกมันว่า สมมุติฐานของเราเนี่ย ผิด เราเรียกว่า contradiction นะครับ แปลว่าสมมุติฐานตั้งแต่แรกเริ่มต้นเลย ว่า TA ของเราเนี่ย T คู่กับ A ของเราเนี่ย มัน ผิด ตั้งแต่แรกเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะเสียบปลั๊กบอร์ดตัว T นะครับ หรือตัวอื่นก็ได้ ถ้ามันมีซ้ำกันเมื่อไหร่ มีปลั๊กบอร์ดคู่ซ้ำกันเมื่อไหร่เนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาที่ผมบอกว่า X คู่กับ A อะไรต่างๆเนี่ย ทำไปทำมาทำไปทำมาแล้วปุ๊บเนี่ย มันไม่ครบ10คู่แล้วมันไปซ้ำพอดีเนี่ย ปลั๊กบอร์ดเสียบไม่ได้ปุ๊บเนี่ย มันไม่สามารถเสียบคู่ตัวอักษรตัวเดียวกับ2ตัวได้นะครับ มันต้องตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งเป็นคู่คู่กัน มันไม่สามารถเสียบซ้ำได้ ตรงเนี้ย contradiction มีการขัดกัน เราจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ ลบทุกอย่างทิ้งออกไปหมดเลย TA ไม่ใช่ จากนั้นเราจะเช็ค looping pair ตัวใหม่ คือเมื่อกี้เราเดา TA ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องเดาอะไรต่อ TB TB เดาไป ทำไม่ได้ อ้าว TC TD E F G H ไปเรื่อยๆ จนครบ 26 คู่ สมมุติ ครบแล้วถึง TZ แล้ว ไม่ถูกเลย สักอัน สมมุติฐานเนี่ยไม่ถูก ทำไงครับ TA ไปเรื่อยจนถึง TZ แล้วสมมุติฐานนี้ไม่ถูก T ไม่ได้คู่อะไรเลย โรเตอร์ก็จะหมุน 1 คลิก คลิก หมุน 1 คลิก แล้วก็สมมุติอีกรอบหนึ่ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โรเตอร์ก็จะหมุนปุ๊บไปเรื่อยๆ ทีละคลิก ทีละคลิกนะครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอสมมุติฐานที่มันไม่ขัดกัน ไม่เกิด contradiction เราเรียกสิ่งนี้นะครับว่า brute force calculation ก็คือถ้าจะใช้ความ พยายามของเราอะนะครับ ก็คงทำได้แหละ แต่มันทำไม่ทันนะครับ เพราะว่ากรอบเวลาเราต้องทำให้ได้ภายใน 1 วัน เพราะไม่งั้นถ้าข้ามวันไปปุ๊บเนี่ย จบเลยนะครับ ทุกอย่างจะต้องทำใหม่หมดเลย แต่อลันทูริงแล้วก็ทีมงานที่ Bletchley Park เนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำให้การเดา combination หรือการเดา position ของโรเตอร์แล้วก็ pegboard เนี่ย สามารถทำได้เร็วขึ้น โดยเขาจะมีเครื่อง machine อยู่เครื่องหนึ่งนะครับ เรียกว่า Bomber Machine ตัว Bomber Machine เนี่ย เป็นเครื่องจำลองเอาง่ายๆเลยคือมันคือ Enigma ขนาดใหญ่ ที่สร้างมาจาก Enigma หลาย ๆ เครื่องอะต่อกัน คือมันจะมีโรเตอร์ มี pegboard มีแผงวงจรนะครับ เหมือนกันกับ Enigma เลย แต่มันคือการเอาหลาย ๆ Enigma มาต่อกันเพื่อให้มันสามารถคำนวณได้พร้อม ๆ กันได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีขนาดใหญ่มาก ตัว Bomber เนี่ย Bomber Machine เนี่ยนะครับ ก็คือทำงานให้เรานะฮะเขาจะคำนวณอย่างอัลกอริทึมที่ใช้คำนวณก็คือคำนวณแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้นั่นแหละ คือทำแบบ brute force calculation แต่ว่าทำภายในเวลาหลักนาที คือจะเร็วมาก เหตุผลที่มันเร็วก็เพราะว่ามันใช้ระบบแผงวงจรกระแสไฟฟ้า ไอ้ที่ผมบอกมาทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้วิธีการคำนวณอะไรต่างๆเนี่ย การเดาสุ่มอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถทำได้ภายในคลิกเดียวนะครับ พอคลิกเดียวปุ๊บมันเช็คทุกอย่างเลย โรเตอร์หมุน แล้วโรเตอร์ก็คลิกนะครับ ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว 26 choice นะครับ แล้วก็ไปต่อ 26 choice ไปต่อ 26 choice ไปต่อ หมุนโรเตอร์ไปเรื่อยๆนะครับ ประกอบกับการที่อลันทูริงเนี่ยเขาออกแบบให้เครื่อง Bomber Machine เนี่ยสามารถคำนวณได้เร็วขึ้นโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า process of elimination process of elimination ก็คือสมมุตินะครับ ถ้าเราเดาสมมุติฐานแรกคือ T กับ A แต่ในระหว่างที่เครื่องอ่ะหรือเราเนี่ยคำนวณ เราพบคู่ของตัวอักษรที่เป็นผลลัพธ์จำได้ไหมว่าเอ้ยเรา matching T กับ A เอ้ยผลลัพธ์แรกนะครับ เสียบปลั๊กบอร์ดตัวแรกออกมาเป็นผลลัพธ์ออกมาเป็น x กับ A แล้วก็อื่นๆอีกมากมายตามมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีผลลัพธ์ออกมาเยอะมากอลันทูริงบอกว่างั้นแปลว่านะครับ คู่อื่นๆที่เราเจอ ไม่ใช่ T กับ A ละ X กับ A หรืออะไรก็ตามคู่อื่นๆที่เป็นผลลัพธ์ที่เราเจอเนี่ย ระหว่างการคำนวณ ก็จะไม่จำเป็นต้องเช็คด้วย คือตัด choice เลย ตัดออกไปเลยนะครับ สมมุติเราเดา T กับ A ปุ๊บเนี่ย แล้วผลลัพธ์มันออกมาได้ X กับ A แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันผิด แปลว่าเราไม่ต้องไปคำนวณ X กับ A แล้วนะครับ ตัด X กับ A ออกไปเลย มันเป็นการตัด choice ที่ตัดออกไปได้เยอะมาก ทำให้การคำนวณเนี่ยลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญเลยอะแล้วก็ทำให้ Bomber Machine เนี่ยหา solution ได้เร็วขึ้นนะครับ โดย ด้วยความที่มันใช้ระบบไฟฟ้าด้วย สั่งด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ มีอัลกอริทึมของ elimination process เนาะเพราะฉะนั้นตัวหลักการของเครื่อง Bomber Machine ก็คือ 1 คือเป็นเครื่องที่สร้างขึ้นเพื่อ simulate หรือว่าเลียนแบบ Enigma Machine ซึ่งก็จะเป็นเครื่องที่มีโรเตอร์ มี plugboard มี reflector มีอุปกรณ์อะไรต่างๆ เหมือนกันหมดเลย แต่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ เอา Enigma หลาย ๆ เครื่องมาต่อกันนั่นแหละ 2 ก็คือตัว Bomber Machine เนี่ยให้หลักการเขาเรียกว่าเป็น checking looping pair ก็คือเอา looping pair มาเช็คใช่ไหมครับ ก็คือถูก guess set แล้วก็เดาเดาก่อน เดาตอนแรกก่อน จากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็คือให้เครื่องมัน auto looping pair ให้นะครับ เครื่องก็จะคำนวณไป ทีละเซตทีละเซตของตำแหน่ง position rotor นะครับจนสุดท้ายเนี่ยมันได้ตำแหน่ง position ที่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ในทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันหลังจากที่เรา intercept ข้อความ plain text ของนาซีได้แล้วเนี่ย เราก็จะเอาข้อความตัวนี้นะครับ ที่เดาเนี่ย เอาไปเข้าเครื่อง bomber machine เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตั้งค่าไอตัวโรเตอร์ ก็คือเหมือนเปรียบเสมือนเป็นการเดาอะเดาเครื่อง bomber machine นะครับ ไว้ที่ตำแหน่งหนึ่งก่อน จากนั้นเนี่ยเขาก็จะเช็คนะครับ plain text ว่าสมมุติกด plain text ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ข้อความที่ออกมาจะต้องตรงกันไอคู่ตัวอักษรที่สมมุติตอนแรกนะครับ จากนั้นก็เปิดเครื่อง bomber machine แล้วก็ให้เครื่องมันคำนวณไปนะ ก็จะเป็นหลักการแล้วก็วิธีการนะครับ จนสุดท้ายก็คือ bomber machine ก็จะคำนวณตำแหน่ง position ของ rotor นะครับ ว่าตำแหน่งเป็นตำแหน่งอะไรบ้าง แล้วก็คู่ของ plugboard 10 คู่ ที่ถูกต้อง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเอา setting พวกนี้นะครับ ไปเซตกับเครื่อง Enigma จริง แล้วก็ พิมพ์รหัส แก้รหัสออกมาถอดเป็นตัวอักษรปกติออกมานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหลักการทั้งหมดแล้วก็วิธีการ ทีนี้ โครงการ Enigma เนี่ยมันมีความสำคัญใน ต่อสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็การเขาเรียกว่าพลิก สถานการณ์ ส่งผลต่อการพลิกสถานการณ์ของสงคราม ด้วยความที่ว่าพอเราถอดรหัส Enigma ปุ๊บเนี่ย Enigma มันใช้แพร่หลายมากนะฮะ ในกองทัพของเยอรมันนาซีเยอรมันเนี่ย มันใช้ในทุกๆสมรภูมิทุกๆระบบของกองทัพเลย ไม่ว่าจะเป็นบนบก บนอากาศ บนเรือยูโบ๊ทอะไรเนี่ย ใช้หมดเลย ในการสั่งตัดสินใจ เคลื่อนพลหรือบุกโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้สถานการณ์เนี่ยเขาเรียกว่าเราก็รู้ move ของฝั่งตรงข้ามเนาะทำให้เราสามารถคาดคะเนแล้วก็ หยุดยั้งการกระทำของฝั่งตรงข้ามได้ ก็นำไปสู่การที่ช่วยลดระยะเวลาของสงคราม เพราะถ้าเกิดว่าสงครามมัน ยืดเยื้อต่อไปนะครับ การสูญเสียของชีวิตของคนทหารต่างๆเนี่ยก็ยิ่งเยอะมากขึ้น การ หยุดยั้งสภาวะของสงครามตรงนี้ได้รวดเร็วที่สุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่โครงการ Enigma นะครับให้กับมีผลนะต่อการยุติของสงครามโลกครั้งที่2ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น ลดความเสียหายนะครับแล้วก็ทำให้สงครามยุติเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะที่ทำให้สงครามเนี่ยยุติได้อย่างรวดเร็ว ในบริเวณโซนของยุโรปแต่ว่าผมก็เคยเกริ่นไปแล้วใน EP ที่ผ่านมานะครับว่ามันก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ เขาเรียกว่ายุติสงครามโลกครั้งที่2ได้อย่างแบบทันทีเลยอะนะครับแล้วก็เป็นการยุติ แบบ Official ก็คือการถือกำเนิดของ การใช้ระเบิดปรมาณูของสหรัฐอเมริกาที่บอมที่ฮิโรชิมานางาซากิซึ่งถ้าใครที่ได้ฟังอยู่ในตอนนี้นะครับก็อาจจะได้ไปดูหนังที่ชื่อว่า Oppenheimer นะครับที่กำลังฉายอยู่ณตอนนี้เลยแล้วก็เป็นกระแสที่ดังมากตอนนี้นะครับผมก็ได้ไปดูแล้วเหมือนกันนะแล้วก็ใน episode หน้าของ The Timeliner นะครับเราจะมา cover หน้าฉากสุดท้าย แล้วก็การถือกำเนิด โครงการที่ชื่อว่า Manhattan Project และการปิดฉาก สุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่2กันใน episode หน้าก็ติดตามนะครับแล้วก็ติดตามรับชมรับฟัง ในส่วนของ podcast The Timeliner และรายการของเราอีกรายการหนึ่งนะครับก็คือ 18 Gram Story ได้ใน Spotify ช่อง Metro Desk Podcast กันได้นะครับเจอกันใน episode หน้านะครับสวัสดีครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success.